สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับคุณครูเต่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณครูนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูมีปัญหาด้านสุขภาพนิดนึงนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ หายเป็นปกติแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวน เนื้อหานะคะที่คุณครูส่งคลิปให้นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นคลิปจาก YouTube นะคะ แต่วันนี้คุณครูจะมาสอนด้วยเสียงของคุณครูเองนะคะ สอนในสไตล์ครูเต่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนเรียนเรื่องดวงจันทร์ของลำเจียกไปนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูจะ มา สรุปสาระสำคัญเรื่องของดวงจันทร์ของลำเจียกให้นักเรียนฟังนะคะ เรื่องดวงจันทร์ของลำเจียกที่เราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เขาบอกว่า เนื้อเรื่องเนาะเนื้อเรื่องย่อนะคะ เขาบอกว่า พ่อเนี่ยตั้งชื่อลำเจียกนะคะ ตามชื่อต้นไม้ที่พ่อปลูก บ้านเรือนไทยของลำเจียกเนี่ยเต็มไปด้วยดอกไม้กลิ่นหอมนะคะ เช่น ดอกแก้ว นมแมว ลำดวน กันนิกา สายหยุด ลำเจียกนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะมากมายเลย พ่อนะคะจึงตั้งชื่อบ้านว่าบ้านไม้หอมนะคะ ห้องนอนของลำเจียกเนี่ย เหมือนห้องนอนของนางแก้วกิริยานะคะ ในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเลยนะคะ ก่อนเข้านอนเนี่ยลำเจียกชอบนั่งชมจันทร์แล้วก็คิดถึงบทเพลงจันเอ๋ยจันเจ้านะคะ ที่เคยร้องตอนเด็กๆ และยังเคยขอให้สอบได้ที่หนึ่งด้วย ตอนนี้เนี่ยเธอขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ในฝันเนี่ยลำเจียกพลัดหลงเข้าไปในงานลอยกระทง ท่ามกลางเสียงพลุ ประทัด ดอกไม้ไฟซึ่งมีผู้คนมากมายเลยนะคะ รวมทั้งหนุ่มสาวถือกระทงเดินตรงไปยังแม่น้ำ ตั้งจิตอธิษฐานขอขมาแม่คงคานะคะ ลอยทุกข์ ลอยโศก ปล่อยกระทงลอยไปตามน้ำ รอบกายมีเสียงขับเพลงนะคะ และเสียงดนตรี เสียงขับกลอน ลมพัดหน้าต่างปิดกระแทก ทำให้ลำเจียกเนี่ยสะดุ้งตื่น และนึกได้ว่าสิ่งที่ตนเห็น เพราะได้อ่านบทกลอนจากนิราศเดือนของนายมีนะคะ เธอเลยลุกขึ้นมาปิดหน้าต่าง และขอ พรพระจันทร์ให้หลับฝันดีและอยากกลับไปอยู่ในห้วงฝันอีกนะคะ จากบทกลอนที่เขาให้นะคะในเนื้อเรื่องนะคะเขาบอกว่า นิราศเดือนเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะหรือเดือน 12 นะคะจะมีประเพณีลอยกระทงหลวงซึ่งชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยก็จะปฏิบัติตาม เราจะเห็นแสงไฟสว่างระยิบระยับงดงามนะคะแสงของดอกไม้ไฟสว่างรุ่งโรจน์นะคะพร้อมกับเสียงพลุที่ดังกึกก้องนะคะสะท้อนไปทั่วบริเวณเลยนะคะ เสียงดอกไม้ไฟชนิดหนึ่งที่เมื่อบินเนี่ยจะล่อนวนเวียนขึ้นลงแผ่เป็นวงกว้างสวยงามเหมือนนกบินอยู่รอบรังนะคะ สลับกับเสียงดอกไม้ไฟอีกแบบหนึ่งที่พุ่งสูงขึ้นเหมือนจรวดเลย นะคะดังหวือหวาตลอดเวลา ชาวเมืองทั้งหลายมากมายเนี่ยแออัดยัดเยียดกันวุ่นวาย ทั้งที่อยู่บนสะพานนะคะและอยู่กลางแม่น้ำด้วยนะคะบางก็แห่ผ้าป่า บางอยู่ในเรือร้องรำทำเพลงสนุกสนาน มีหญิงรูปร่างเอวบางร่างน้อยนะคะร้องรำอยู่หัวเรือ บางก็ร้องเพลงสักวาโต้ตอบกันลูกคู่ก็ ร้องรับเสียงเครื่องดนตรีก็ช่างไพเราะนะคะฝ่ายหญิงเนี่ย ก็ร้องได้เสียงใสไม่สั่นเครือเป็นที่จับใจชายยิ่งนักนะคะ เราเองเนี่ยแม้เพียงได้ยินที่แว่วมากลางสายน้ำเนี่ยก็ยิ่งทำให้คิดถึงน้องนางนะคะที่พี่หมายปอง พอกลับถึงที่พักจึงนอนหมดเรี่ยวแรงเศร้าโศกเสียใจอยู่ทุกเวลาเหมือนหมดอาลัยในชีวิตนะคะ จะนอนอย่างไรก็นอนไม่หลับ ต้องลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่างนั่งมองพระจันทร์ที่งามสว่างอยู่กลางท้องฟ้าอย่างค่ำคืน นะคะ ดูช่างงดงาม เหมือนดวงหน้าของหญิงที่รักของพี่ซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ไกลสุดสายตาพี่ก็ได้แต่นั่งคอยนอนคอยด้วยจิตใจที่ปั่นป่วนนะคะเพราะความคิดถึงตลอดเวลานะคะ เงามืดของพระราหูเข้าบดบังดวงจันทร์นะคะเสียงชาวเมืองจึงร้องอื้ออึงดังไปทั่ว บางส่งเสียงร้องตะโกนบางก็ตีระฆังฆ้องกลองเป่าแตรสังก็มีเสียงดังกึกก้องจนโลกแทบแตกเลยนะคะเหตุการณ์จะเป็นเช่นนี้ทุกครั้งที่เกิดราหูอมจันทร์หรือจันทรุปราคานะคะ ช่างสงสารดวงจันทร์ที่ดูเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส แสงจันทร์ครึ้มมืดมัวเมื่ออยู่ในปากพระราหูนะคะแต่ก็ยังมีช่วงที่มืดและสว่างเมื่อราหูคายพระจันทร์สลับไปมานะคะ ต่างจากตัวพี่ที่ไม่มีเวลานาทีแห่งความสุขเลย ทุกวันทุกคืนตั้งแต่พี่พลัดพรากจากน้องมาเนี่ยพี่ต้องจมอยู่ในความทุกข์นะคะเพราะคิดถึงแต่นางอันเป็นที่รัก ได้แต่เฝ้ามองดวงจันทร์ต่างดวงหน้า ดังดวงหน้าของน้องนะคะ เมื่อนึกถึงวันที่มีการเทศมหาชาติเนี่ย พี่ก็เฝ้ามองน้องหญิงนะคะพร้อมผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา นางฟังเทศกันกุมารท่ามกลางความสว่างไสวของแสงเทียน นะคะอันนี้นะคะเป็นเรื่องย่อนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่เราเรียนไปนะคะคุณครูก็ได้ นำคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะเป็นคลิปจาก YouTube นะคะ แต่คลิปนั้นก็จะเป็นคลิปที่เต็มเรื่องเลยนะคะแต่วันนี้คุณครูมาสรุป ย่อๆนะคะให้นักเรียนเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่เราเรียน ดวงจันทร์ของลำเจียกไปแล้วนะคะซึ่งเรื่องราวดวงจันทร์ของลำเจียกเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิราศเดือนนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ นะคะเกี่ยวกับนิราศเดือนกันนะคะว่านิราศเดือนเนี่ย มีลักษณะอย่างไรทำไมถึงเรียกว่านิราศเดือนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกเลยนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ได้เลยนะคะหนังสือที่ใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้จะเป็นหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะหน้า134นะคะ134นะคะเขาบอกว่า อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ข้อที่1บทประพันธ์ที่นำมาให้อ่านในบทเรียนนี้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของวรรณคดีเรื่องนิราศเดือนนะคะซึ่งเป็นวรรณคดีชิ้นเอกของนายมีนะคะหรือหมื่นพรหมสมพัฒสอนนะคะซึ่งเป็นกวีในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะหรือรัชกาลที่3แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ข้อที่2ที่เราควรรู้เขาบอกว่านิราศ มีความหมายว่าจากไป นะคะคำว่านิราศจึงนำมาใช้เรียกวรรณคดีที่มีเรื่องราวกล่าวถึงการจากถิ่นที่อยู่นะคะแล้วก็บุคคลอันเป็นที่รัก มักจะแต่งเป็นกลอนหรือโคลงนะคะเช่นนิราศคำกรของ ท่านสุนทรภู่นะคะซึ่งมีอยู่หลายเรื่อง นิราศเดือนของนายมีก็เช่นกันนะคะ เขาบอกว่านิราศเนี่ยเป็นวรรณคดีที่กวีนิยมแต่งขึ้น เวลาเดินทางไปยังถิ่นที่ห่างไกล เนื่องจากในอดีตเนี่ยต้องใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าปัจจุบันเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นการแจวหรือพายเรือไปตามแม่น้ำลำคลองนะคะ แล้วก็ใช้ใบเนี่ยแล่นไปในท้องทะเล เพราะสะดวกปลอดภัยกว่าวิธีอื่นนะคะ ผู้ที่เดินทางที่มีฝีมือทางการกวีเนี่ยจึงใช้เวลาว่างในการแต่งบทร้อยกรองนะคะพรรณนาอารมณ์ความรู้สึกนะคะ รวมทั้งสิ่งที่ได้พบเห็นระหว่างการเดินทางด้วยนะคะ ผสมผสานกับจินตนาการมาถ่ายทอดไว้ในนิราศด้วยนะคะ นิราศเนี่ยจึงอุดมด้วยรสแห่งวรรณคดี และร่องรอยแห่งวิถีชีวิต วัฒนธรรมอันทรงคุณค่า นอกจากนี้เนี่ยยังมีวรรณคดีนิราศนะคะ ที่กวีใช้จินตนาการในการแต่งรำพันถึงความโศกเศร้าคิดถึงนางอันเป็นที่รักนะคะ ซึ่งอาจพลัดพรากจากนางจริงๆ หรืออาจจะเป็นการสมมุติก็ได้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่านิราศเดือนของนายมีเนี่ยมีความแตกต่างจากนิราศอื่นๆโดยทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่านิราศเดือนเนี่ยผู้แต่งไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ ผู้แต่งไม่ได้เดินทางไปไหน แต่มีการดำเนินเรื่องไปตามลำดับเวลาแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เดือน 5 นะคะ เดือน 5 ของไทยก็จะตรงกับเดือนเมษายนในปฏิทินนะคะ ซึ่งเป็นเดือนของการเริ่มต้นปีใหม่ในสมัยนั้นนะคะ เดือนเมษายนเนี่ยเขาจะจัดว่าเป็นปีใหม่นะคะ แต่สมัยนี้ปีใหม่ของเราก็จะเป็นเดือนมกราคมนะคะ เรียงลำดับมาจนสิ้นสุดถึงเดือน 4 จนครบรอบ 12 เดือนนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงได้ชื่อว่านิราศเดือนนะคะ เนื้อหาของนิราศเดือนเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มด้วยการบอกเดือนก่อนว่าเดือนนี้จะรำพึงรำพันถึงเรื่องอะไร อันดับแรกบอกชื่อเดือนก่อน แล้วกล่าวถึงประเพณีต่างๆที่มีในเดือนนั้นๆนะคะ ด้วยการบรรยายและพรรณนาให้เห็นประเพณีและกิจกรรมที่น่าสนใจ เล่าว่าคนในสังคมเนี่ยทำอะไร และกวีเนี่ยทำอะไร เชื่อมโยงไปถึงการพรรณนาอารมณ์ความรู้สึกของกวีด้วยนะคะ ที่มีความทุกข์กังวล และเพราะความรักที่ยังไม่สมปรารถนานะคะ เนื้อหาจะคล้ายกับเป็นบันทึกส่วนตัวนะคะ แต่ว่าก็จะมีคุณค่าในแง่ของการบันทึกเหตุการณ์ทางสังคม และวัฒนธรรมของไทยในอดีตด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น เดือนที่ 5 กล่าวถึงประเพณีสงกรานต์นะคะกล่าวถึงประเพณีสงกรานต์เขาบอกว่า ทั้งผู้ดีเข็นใจใส่อังคาส อภิวาทพุทธรูปในวิหาร ล้วนแต่งตัวทั่วกันวันสงกรานต์ ดูสักครานเพลิดพริ้งทั้งหญิงชายนะคะอันนี้เป็นการกล่าวถึงประเพณีสงกรานต์ในช่วงเดือนที่ 5 นะคะซึ่งตรงกับเดือนเมษายนนะคะ ต่อไปเดือนที่ 6 เขาบอกว่า กล่าวถึงประเพณีแรกนา นะคะแรกนาโกนจุก แต่งงานนะคะ โดยมีเนื้อหาว่า เขาแรกนาแล้วมานักขัตฤกษ์ เอิกกระเริกโกนจุกทุกสถาน ที่กำดัดจัดแจงกันแต่งงาน มงคลการตามเล่ประเวณีนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไป นิราศเดือนนะคะลักษณะของนิราศเดือนอีกเขาบอกว่า นอกจากนิราศเดือนจะมีคุณค่าในการสะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรมแล้วก็เหตุการณ์ทางสังคมสมัยต้นรัตนโกสินทร์แล้วนะคะนิราศเดือนเนี่ย ยังมีความไพเราะงดงามด้วยศิลปะการแต่งนะคะทั้งในด้านจังหวะลีลา การเล่นคำการสัมผัสการกล่าวเปรียบเทียบตัวอย่างนะคะความไพเราะด้านเสียงแล้วก็ลีลาจังหวะกลเดี๋ยวเรามาดูว่าไพเราะจริงไหมนะคะเขาบอกว่า พิลึกลั่นคลั่นคลึกเสียงกึกก้อง ระฆังค้องกลองแซ่ทั้งแตรสัง ประดังเสียงเพียงพื้นพิภพพัง มีทุกครั้งดังทุกคราวเช้าทุกที หลังจากที่คุณครูอ่านให้ฟังนะคะเราจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยจังหวะแบบ เหิมเกริมมากอะฟังแล้วดูแบบเราแบบทำให้เราแบบดูคึกคืนคึกคักนะคะ ต่อไป การเปรียบเทียบบ้าง นิราศเดือนเนี่ย จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นการเปรียบเทียบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปรียบเทียบจริงไหมนะคะเขาบอกว่านอนไม่หลับกลับลุกเปิดหน้าต่าง จันทร์กระจ่างแจ่มฟ้าในราศี เห็นดวงเดือนเหมือนลักพักคินี ยุพินพี่อยู่ไกล นายนานะคะเปรียบ ดวงจันทร์นะคะที่อยู่ไกลโพ้นเหมือนกับ หญิงที่รักที่อยู่ไกลแสนไกลนะคะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบ นะคะอันนี้ก็เป็น ความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ นิราศเดือนนะคะจากเรื่องดวงจันทร์ของลำเจียก นะคะอันนี้ก็ทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นไหมคะ นะคะ มาต่อไป เรามาเรียนเกี่ยวกับราหูอมจันทร์ สังเกตนะคะในเนื้อเรื่องจะมีเกี่ยวกับราหูอมจันทร์ด้วยนะคะ เขาบอกว่า ราหูอมจันทร์หรือจันทคราส ปรากฏการณ์ธรรมชาติชวนฉงน ก่อเกิดความสงสัยแก่ผู้คน พากังวลกลัวราหูจู่จับจันทร์ บางเรียกขานจันทรุปราคา กบกินเดือนเล่ามาแสนนานนั่น หลากเรื่องราวเทพพี่น้องทะเลาะกัน พานพบพลันอมดวงจันทร์ยามราตรี คนทั้งหลายทำเสียงดังช่วยเดือนไว้ มุ่งตกใจคลายพระจันทร์แล้วหลบหนี คงความเชื่อยังเห็นได้ในวันนี้ มากมายมีนิทานน่าอ่านฟังนะคะ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับราหูอมจันทร์นะคะมีบทกลอนอีกบทกลอนหนึ่งที่คุณครูจะมานำเสนอนะคะ เมื่อกี้นี้ราหูอมจันทร์แล้ว ต่อไปพระจันทร์กับวันลอยกระทงบ้าง เรามาดูซิว่าพระจันทร์กับวันลอยกระทงเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ มาดูได้จากบทกลอนนี้นะคะ เขาบอกว่า โบราณพระจันทร์เจ้า คนไทยเราเรียกดวงเดือน หลากคำความหมายเหมือน เลือกเรียกขานเนิ่นนานมา สสิรัชนีกร แขจันทรแถงจันทรา บุหลันเลื่อนลอยฟ้า โสมส่องแสงแจ้งจับใจ วันเพ็ญเดือน12จันนวลผ่องเป็นยองใย ลอยกระทงมุ่งส่งไปบูชาบาทพระศาสดา อีกแม่คงคาให้น้ำกินใช้ตลอดมา เตือนจิตคิดรักษาธรรมชาติคู่ชีวิตนะคะ มาการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนแล้ว คุณครูจะขอความร่วมมือนะคะ ให้นักเรียนช่วยหาคำที่มีความหมายว่าพระจันทร์นะคะคำที่มีความหมายว่าพระจันทร์มาให้ได้มากที่สุดนะคะคำไหนบ้างล่ะที่มีความหมายว่าพระจันทร์นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อันดับแรกเลยเขียนตรงกลางหน้ากระดาษว่า พระจันทร์นะคะหลังจากนั้นก็เขียนไล่มาเลย1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆเราหามาได้มากเท่าไหร่นะคะเราก็จะได้ความรู้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างจากบทกลอนนี้คำที่มีความหมายว่าพระจันทร์นะคะ ตัวอย่างเช่นสสิ ได้แล้วหนึ่งคำสสิคำที่สองรัชนีกร คำที่สาม แข คำที่สี่จันทร คำที่ห้า แถง คำที่หกจันทราคำที่เจ็ดบุหลัน และคำที่แปดโสม เพียงแค่กรบทเดียวเนี่ยเราได้ความหมายของพระจันทร์ทั้งหมด8คำแล้วนะคะแล้วคุณครูขอให้นักเรียนเนี่ยลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมดูซิว่ามีคำอะไรอีกที่มีความหมายเดียวกับคำว่าพระจันทร์นะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างมีคำไหนบ้างนะที่แปลว่าพระจันทร์นะคะ การบ้านทิ้งท้ายวันนี้ให้นักเรียนไปหาความหมายของ ขออภัยค่ะให้นักเรียนไปหาคำที่มีความหมาย เหมือนคำว่าพระจันทร์นะคะที่มีความหมายว่าพระจันทร์เนี่ย มาให้ได้มากที่สุด นะคะเอาในบทกลอนนี้มาด้วยก็ได้ได้8คำแล้วนะคะแล้วนักเรียนก็ไปหาต่อ นะคะ หามาได้ให้มากที่สุดนะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร8คำนี้ก็ได้แล้วเขียนใส่สมุดวิชาภาษาไทยนะคะด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัดเว้นบรรทัดนะคะพยายามเขียนให้ลายมือ สวยๆอ่านง่ายๆฝึกไว้นะคะเพื่อประโยชน์กับนักเรียนเองนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ การจัดการเรียนการสอนของเราคุณครูก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ